เป๋าสวยอีกแล้ว ชุดก็สวย Yes.
อืม
Oh, can I have one piece?
สวยใช่ไหม
อือหือ
เออไอ้นางกับเล็กซื้อให้
อือหื
อ่าบอกว่าให้สะพายนะนี่ไงสะพายแล้ว
อ เล็กดูสะพายสวยมาก พี่ก็ชอบนะแบบนี้เล็ก
อ่า
อยากได้สักใบหนึ่งเหมือนกัน
ถือให้พี่แอลเลยเล็กนะ
อ่ะเดี๋ยว
Feel free to walk around.
มามามาจะพาไปเดินไปดู
Enjoy.
ป่ะ
มามา
Thank you.
Thank you.
มามากินมา
โอ้ยต้นอะไรอ่ะ สวยจัง
น้อยหนา
ต้นไม้นี่ไงโอ๊ยแตกได้แอวเอ้ย
โอ้ ยอะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
มันแตกมันหนาวมันหนาวมันหนาว
น้อยโหน่งมันแตกมันหนาว โอ้โชคดีได้กินแล้ว
มา จะให้จิตเข้าบ้านมาก็ต้องเข้าบ้านไปดูบ้านก่อนไปดูบ้าน
โอเค โอ้
อันนี้เพิ่งทำให้ผัวนะเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
อืม
เนาะแอลเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยเสียดาย
บ้าน เอาไป
เอาไปไงว่ามันยังไม่แก่เลย
มันแก่แล้วเอาไปให้บ่มให้มันสุกสุกแล้วก็ถึงกิน
เออ โอเค อืม
มันสุกแล้ว เอาไปบ่มอีก3 วันก็กินได้
เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่บ้านพี่ศรี
โอ้ย นู่นน่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องดูเลยเหรอ
โอ้ยใช่ปะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ดอกชบาบอกแล้วว่าพันธุ์ไม่เหมือนคนอื่นสวย
มันไม่เหมือนคนอื่นเลยยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ก็คนมันยังไม่เหมือนคนอื่นนี่พันแล้วมันจะไม่เหมือนคนอื่นได้มันจะเหมือนคนอื่นได้ไง
พูดไป
สวยงามมาก
โอ้ยดูโอ้ยทำไมมันสวยอ่ะเพิ่งเคยเห็น
ก็เราก็จะมาซื้อมาปลูกให้มันสวยๆที่ใจไปคือ ทำให้มันไม่สวยได้ไงเห็นไหมเนี่ยจะเอางามแค่ไหนมาดูสิเนี่ย
โอ้ยพี่แอล ตัวนี้ใช่ไหมที่พี่แอลไปทำ
ใช่ใช่ใช่พี่ชำไว้ที่พี่สีตัดให้ตอนนั้นอะ
ตัดให้เขาตั้งเยอะแยะ
มีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีแดงหรือเปล่า
ถ้าอยากได้เธอก็ตัดเอาไปชำอีกทีนี่เยอะแยะพี่สีตัดให้ก็ได้เอาไปชำมาเลย
โอ้ยหนูไม่มีความสามารถชำที่นู่นไม่ได้
ทำไมจะไม่มีความสามารถมา
ไม่มีดูดิ
เห็นไหมเนี่ยอยากได้อะไรมันก็มาเอาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดอกไม้อ่ะ
ดู เนี่ย โอ้โห
อยากได้ก็มาเอาไปสิ
โหระพา หอมมาก
โอ้โห
อุ้ยพี่สี
มาเห็นไหม
มันต้นขนาดนี้เลยเหรอโหระพาที่ให้พี่มา
โอ้ก็เธอให้มาแล้วนะก็ยังอยู่นั่นน่ะ
เนี่ย
คุณดามาทีไรก็มาเก็บทุกทีอ่ะ
สุดยอดเลย
เห็นป่ะ
อุ้ยนี่เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำเลยนะ
เอาไปกินสิมะละกอก็มี
โอ้ยดูดิอุ้ยยิ่งเดินก็ยิ่งอะไรวะเนี่ย
พี่สีอยู่อย่างนี้เห็นไหมสบายเห็นป่ะ
ชิมของเขาก่อนว่าอร่อยไหมรสชาติน่ะ
อันนี้มัน
อันนี้มันไม่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ก็ชิมดู อ่ะไม่เหมือนมันคนละพันอันนี้มัน Satsuma อันนี้มัน
โอ้
honey tangerine
อืมอืมอืม
อ่ะฮะ
ฝรั่งอะไรกินหรือเปล่าน่ะฝรั่งอยากกินก็ไปเก็บเอาเด้อ
โอ้ยจะเหลือเหรอ
โอ้ย
โอ
โอ้ย้
ยโชคดีได้กินฝรั่ง
โอ้ยมาลุม
กลับมามาเก็บสิ
โอ้ยมาลุมอ่ะโอ้ย
เห็นไหม มาดูมะเขือพวงมาดูมะเขือพวง
โอ้ my god มีมะเขือพวงด้วย
มันจะไม่บ้านคนไทยจะไม่มีได้ไงเรา
โอ้ยตายตาย
ห่วยเจ้าก็เห็นไหม
โอ้ยดูอ้าว
ฝรั่งเห็นไหมนะฝรั่งน่ะฝรั่งตั้ง 5-6 ต้น
ไหนละหน่วยมันนะไม่มีหน่วย
อ่ะไม่รู้มาเพราะพี่สีเพิ่งปลูกนะมันเป็นดอกเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่สุก
จิตเห็นต้นชะอมแกไหมเห็นไหมมันไม่ออกละ
นี่นะ
ก็มันเขาก็มาเก็บที่นี่กินนั่นแหละเห็นไหม
อืม พี่ได้กินก็เพราะนี่แหละ
โอ้หวานหวาน
กระถินเห็นไหมกระถินเห็นไหมเนี่ยมากินเห็นไหม
อืม
จิตเอ้ยพี่สีไม่ต้องไปช้อปปิ้งหรอกมา
สุดยอด สุดยอด อืม
มา
อืม
ละ อยู่ก็อยู่แต่สวนนี่เห็นป่ะ
อืม
นั่นน่ะต้นมะกรูดเห็นป่ะ
อ่าฮะ
มะกรูด
อืมอ๋อ
ฝรั่งนั่นน่ะ
อืม
มันไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวฝรั่งหนู เก็บไป
เออไม่เก็บแล้วสิ พริกเกลือก็อร่อยแล้วนะ
ขาดแคลนมากเลยอ่ะ
ฮะ มันจะ
ขาดแคลนมันไม่มีอะไรกิน โอ้ยดู
ล้างแล้วกัดกินดูสิ เราจะไปล้างให้
อืม
เนี่ยเขาอยากเขาก็มาเขาจะมาวันไหนก็พี่ก็มาเลย
อือหือ
อยากได้อยากกินก็เอาไปกิน ไม่อยากได้ก็ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
โอ้ช่วงนี้ไม่มีเวลา
เห็นไหมมีตั้งแต่ไม่มีเวลา พี่สีเรียกเขามาตลอดนะ
อืม
บอก
ชะอมก็มีกอหนึ่งอยู่ตรงนี้โอ้ยสวยมากเลย
แล้ว อ่ะ
อยากกินลูกนี้ถ้าจะสุกแล้ว
ก็ไปเอาอันนั้นมาปิดเอาสินะบันไดก็มีอยู่ตรงนั้นน่ะพี่สีเก็บให้คุณน้อยเขามา เก็บยังไม่เสร็จยังไม่หมด
โอ้ยฟินมากเลย
ฟินนะป่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ชอบไหม
ชอบ
นี่อยู่แบบบ้านเราเลยเห็นป่ะ อันนี้นะดูยังไม่ทำอ่ะ
เดี๋ยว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 
อะไรกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วของดี
อะไรกัน
ใช่ไหมนี่
อะไร
ใช่เหมือนกันที่หนูกินไหมนี่
อะไร
แอปเปิ้ล
เออ
เปิ้ลพี่สีเก็บเข้าไปในข้างในได้พี่จะเอาให้มา ข้างในมีแล้ว
อ่ะ
ไม่เขาจะลองดูว่ามันรสชาติที่เล็กเคยกิน
ไม่ไม่เขาจะ ใช่ไหม อ้าว
มันอะ
เชื่อ
แอปเปิลเขียวนั่นน่ะอยู่ข้างในพี่สีเก็บมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่สีจะเอาไปบ้านแอลด้วยเนี่ย
ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวจะไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาไปบ้าน
ใช่ไหมไม่เขาหาแอปเปิลบ้านเพื่อนเขากินแล้วรสชาติอร่อยเหมือนที่หนูกินพับลูกพับบ้านพี่เขากำลังหาอยู่ว่ามันพันธุ์อะไรเขาไม่รู้
นี่ไงนี่ไงใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่แล้วเออฮะมันไม่ฝาด
แกรนสมิธแกรนสมิธ
ใช่เหรอ ทำไมมัน
เห็นไหม
เดี๋ยวจะไปเอามาให้เนี่ยนะมันหวานมันอร่อยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมล่ะจิตกินรสชาติของ
แก่นะเดี๋ยว
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกินได้ไงแต่ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมแต่ว่าไอ้ของไอ้เล็กอ่ะ
มัน เหรอ อืม
มันหวานมันเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้เลย
เหรอ
อืม แต่ถ้าอันนี้อย่าง พี่สีว่าแกรนสมิธอ่ะ มันกินได้
อืม
แต่ว่าของไอ้เล็กน่ะมันอร่อย
ใช่ไหม
อือฮึ
เราไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร นี่เดี๋ยวดูทองอุไรแกดิ
อือฮึ โอ้ยเนี่ยดู <laughs> มาแต่ละที อืม สวยสวย
อือฮะ
แล้ว
Yes.
มาเอาตัวนี้นะ มาเอาตัวนี้กลับไปเอา
อะไรล่ะ
พี่สีเก็บเมื่อวานเนี่ย
อ๋อหนูแค่กินนิดไม่เขากำลังตามหาพันธุ์ว่าชื่ออะไร
นี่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 ต้นเดียวกันเนี่ยนี่
ว่ากินแอปเปิลน่ะมันชื่ออะไรเขาไปหา
ต้นเดียวกันใช่ไหม
พันธุ์
Granny Smith Green Apple ยังไม่ล้างเลยไปล้างก่อนเด้อ
แกน อืม
ล้างก่อนเด้อจ้ะ เห็นไหมพี่สีอยู่ของพี่สีอย่างนี้เห็นไหม
ของเยอะ
น่ะไปซื้อมาอีกแล้ว
ล้างเรียบร้อย
เนี่ย
เรียบร้อยใช่ไหม
พี่ล้างพี่สีล้างด้วยนะน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา
อร่อยใช่ไหม
มายังไม่หมดสวนพี่สี
ยังไม่หมดเหรอเนี่ย
อันนี้ลำไยแต่ว่ามันเป็นลูกหน่อยๆเดียว
อืม อือหือ
เห็นไหม
โอ
งอ้
ตายแล้วอะไรนี่ตะไคร้หรือว่าอะไรเนี่ย
ตะไคร้
ตะไคร้หอม
ตะไคร้หอม
มะนาวเห็นไหมมะนาว
โอ้ย
เนี่ยมะนาวต้นนี้อร่อยมากจิต
ฮะ
มะนาวแกอร่อยมาก
อันนี้นี่อ่ะ เอาเทลงนี่แล้วก็หิ้วไปบ้านนางเอก
จิตนี่ไงเด็ดเอาไปสิ กินแคลเนี่ย
อาจิตยกไป นะ
โอ้ยมาขามกัน
นี่มาขายก็มีบอก
กล้วยอะไรอ่ะกล้วย
ไปว้าบ้านเรา
กล้วยน้ำว้า
ฝรั่งเห็นไหม
โอ้ย กินหมดปีหมดชาติก็ไม่หมด
เนี่ย เด็ดเอาไปดิ
ตำลึงเห็นว่าตำลึงนั่นน่ะ
อ่ะฮะ
ไม่ใช่กินโอ๊ก
เนี่ย ทั้งปีทั้งชาติ
ก็ใช่
อ้า
แกให้
เบิ่งยานั่งอ่ะ
พี่เอามาดูเร็วๆเนี่ย
เขาชอบต้นนี้ที่พี่ให้หนูไปน่ะแล้วหนูไปปลูกที่บ้านน่ะ
ก็เก็บก็หักไปเสียบสิ
โอ้ยตายแล้ว
หักเสียบได้นะจิต
พี่
เหยียบได้
มันไม่เหมือนที่ซานดิเอโก้นะ
เห็นไหมยานางน่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยย่านางเหรอเนี่ย
ยานางยานางยานาง
เวียดนามเวียดนามี
ยานาง
ย่านาง
เหรอไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอาทำวุ้นอร่อยมากเลยนะจิต
ทำวุ้นทำแกงหน่อไม้อะไรก็ได้เนาะ
อ๋อ อือฮึ
ป้าดหนูอันนั้นมากินฝรั่ง
นี่เห็นไหมฝรั่ง
โอ้โห
อะไรก็อะไรก็มีกินเหรอ
อือฮึ
มะม่วงดูมะม่วงแก
โอ้มะม่วงอะไรอีกนี่
มะม่วงสองลูก
มหาชนก
โอ้โหโอ้ยดิเห็นอยู่เห็นอยู่
พี่หนูกัดกินอันนั้นอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยออนซอน
มา
ดูพริกแกดิ
โอ้ยพริกแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
พี่สีมะนาวต้นนี้พี่สีก็จะได้กินแล้วเด้อเอ่ย
เออก็แอลก็มากินที
โอ้ย
อือหือ
เห็นไหมน่ะอยู่อย่างเงี้ยสบายเห็นแบบ
ได้
ต้องแบบอย่างพี่สีนะไม่ต้องสนใจอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลับไทยแล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่างดูดิมะละกออะไรจะขนาดนั้นดูดู <laughs> โอ้ยอ่อนซอนเด้อ่อนซอนเด้ดู
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวถ้าได้กลับไทยจะเอาพันธุ์อื่นมาให้แกปลูก
ดู
มะละกอพันธุ์อื่น
มาจิตยังมันแล้วมา
นั่นนั่น
เอาวางไว้นี่ก่อน
ยังมีอยู่อะ
เอาวางไว้นี่ก่อน
หลังบ้านยังมีอีกนะ
ยังมีอยู่เหรอ
ก็มีรอบบ้านอ่ะ
อือหือ
สวนพี่ศรีอ่ะ อันนั้นตัดลงมาที่ส่งไปให้จิตกินอ่ะ
อืม
พุทรา
อือหือ อุ้ยตายแล้วเนี่ย
ดูนี่ดอกไม้เห็นไหม
ไอ้ตัวนี้ก็สวยเนี่ยเนี่ย นะ
ส้มอันนี้ blood orange
โอ้ย
อันนั้นทับทิมแต่ไม่ได้แดกหนูแดกหมด
โอ้ย
เมื่อก่อนนี้สระแม่น้ำอยู่ตรงนี้
นั่นไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอทองอุไรสีส้มสวย
เออทองอุไรสีส้ม
อือหือ
สระแม่น้ำอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้ถมลงมันแล้วก็
อืม
ยังมีหมาอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้นั่น
ที่เยอะแยะเลยอ่ะ
เห็นไหม ก็พี่ก็สีก็อยู่แบบนี้เห็นไหม
โอ้ยดู ดู
ส้ม
อือหือ
Navel orange เห็นไหม
อ๋อนี่ไงที่ของพี่เอ๋วใช่ไหมแบบของพี่เอ๋วใช่ไหม
ใช่แบบของพี่
เห็นไหม
นั่นน่ะ my favorite thing over there
โอ้ยตาย
ลูกพับ
อะไร favorite thing เธอ
ลูกพับหนู ต้นเนี้ย
มันหมดแล้วมันไม่มีอะไรกินแล้ว
อือหือ
เห็นไหมก็ท่อเห็นไหมน้ำก็เห็นไหม
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยชักปูมาดูชักปูพี่สี
อือหือ อือหือ
นี่จะเอาลงอยู่เนี่ยจะเอาลงเนี่ยให้มันร้อนก่อนเห็นไหม
อืมอืมอืม
พี่สีทำเห็นไหมดีไหม
ดีดีมาก
น่าอยู่บ้างล่ะ
น่าอยู่
นี่มะม่วงอันนี้นะจิตอร่อยมาก
ได้กินทุกปี
มะลิลามะลิลา
โอ้โห
ได้กินทุกปีนะเห็นไหม
ต้นใหญ่แล้วอ่ะ
ใช่
เห็นป่ะน่า
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นดูดิ
เห็นป่ะ
พี่เสียนี่พริกอะไร
ไม่รู้เลยไม่เผ็ด
อือหือ
อ๋อก็ดีเหมือนพริกคนจีนเลยอ่ะไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ดเหมือนพริกคนจีนคน อันนี้แต่แอลจำได้ไหมไอ้ซื้อ